ตั้งแต่วันแรกวันเล่าเรื่องผี เออ เคยปกติเคยเคยฟังเรื่องเล่าผีมาก่อนไหมคะ
วัน ค่ะ เคยชอบมากชอบฟังเรื่องผีแล้วก็กลัวผีด้วย
อืม อืม <laughs> เออแต่คิดว่า
ค่ะ
ประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วก็คือโดนผีอำมาค่ะ
อืม อืม เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่โดนผีอำเลยก็คือเหมือนหนูค่ะเหมือนฝันเห็นแบบคนแก่ค่ะที่แบบเขาก็มี
อืมอืมอืม อืม ไหม
เขาไม่ตามครับแต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นก็คือเขาก็ยืดร่างตัวเองขึ้นเหมือนที่แบบชาวบ้านเขาก็คิดว่าเป็นผีเปรตนะครับ
เอาขนลุกนะ
อืม
แล้วที่
อาจจะมาขอส่วนบุญเนาะ
ครับแล้วพอจังหวะ
เขาแจกขนมได้แต่เขาก็ไลฟ์ขายของได้ อย่างเงี้ยอ่าเขาจะเป็นประมาณนี้ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงถ้าจริงไม่จริงงั้นก็พิมพ์มาแม่นไม่แม่นก็บอกมาได้นะคะ
อืมอืม
อืม แต่ว่าคือเป็นคนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเป็นคนสล็อตนิดนึง เบอร์เบอร์แบบเนี้ยมันจะขาดความ active เพราะว่าชีวิตเขาไม่ได้เขาไม่ได้ขาดเหลืออะไรอ่ะ เขาไม่ได้ว่าเขาจะต้องกระตือรือร้น
แนะนำให้มา ปรับแบบปรับเปลี่ยนเบอร์
เขาเปลี่ยนมาแล้วในระดับหนึ่ง
อ๋อ
อ่าเขาเปลี่ยนมาแล้วในระดับหนึ่ง